ยอมรับยังห่วงตั๊กแตนเพชรเปิดตัวสาวรู้ใจคนใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเพชรสารัตเองในวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของเขาที่สุดจะหวานเรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับหนุ่มเพชรเองนะคะหลังจากที่ตัดสินใจหย่าร้างกันไปกับทางด้านของตั๊กแตน ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่เองก็ลดสถานะเหลือเพียงแค่คนรู้จักกันเท่านั้นแหละค่ะ จากความรักของทั้งคู่เองนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายคนเองก็เสียดายแล้วค่ะ แต่ก่อนหลังจากที่ทั้งคู่เลิกกันไปนั้นก็ยังยอมรับว่าหนุ่มเพชรเองเนี่ยบอกว่ายังคงห่วงอดีตภรรยาสาวอยู่ แต่ตอนนี้หนุ่มเพชรไม่รอช้าเปิดตัวแฟนใหม่แล้วล่ะค่ะ ชื่อว่าสาวนินิวนั่นเอง โดยทั้งสองคนมีภาพหวานๆออกมาให้แฟนๆติดตามกันอยู่เรื่อยด้วยความรักครั้งนี้ขอให้เขาเป็นยังไงนั้นทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ความรักทั้งคู่มีแต่เดินหน้าแล้วก็มีแต่ความสุขด้วยกันทั้งคู่ค่ะ